ยอดเลย
สภาพนี้ยังมีเท่าไหร่พี่
เนื้อขาวบอนทองถ้าเป็นผมซื้อ
ขอบเต็มเต็ม
ขอบเต็มๆสวยฟอร์มเนี้ยถ้าสวยอย่างนี้นะ เป็นผมซื้อเข้าหน้าตาเด้งนะผมให้คำว่า บวกลบเลยกันประมาณนั้นไหมครับพี่ก๊อต
อันนี้ขายเลยได้ไหมพี่
<laughs> เดี๋ยวดูเงินบัญชีกัน
อะไร
<laughs> มาเลยมาเลยผมพร้อมสู้เป็นของเจ๋งจริง
ของเจ๋งเลยเขาบอกไม่เชื่ออย่าใช้ครับ
นะ นี่อ๋อผมชอบคำนี้นะไม่เชื่ออย่าใช้
หุ่นพยนต์อันนี้คือหุ่นพยนต์วัดเหนือไม่เชื่ออย่าใช้ตะกรุดเหรอ ตะกรุดอันนี้มันเป็นคุณค่าทางจิตใจมากกว่าเลย
กับประเมินค่าไม่ได้
ประเมินค่าไม่ได้
ร้านพระเครื่องสุวรรณกรครับเราเป็นร้านที่ทั้งรับเช่าแล้วก็ให้เช่าพระเครื่องนะครับใครมีพระสวยๆอยากได้เงินสดส่งมาขายเราได้ออฟไลน์เรามีร้านอยู่บนพันทิพย์งามวงศ์วานชั้น2นะครับในส่วนของช่องทางออนไลน์เรามีทุกๆแพลตฟอร์มเลยครับไม่ว่าจะเป็น TikTok หรือไม่ว่าจะเป็น YouTube นะครับหรือที่เราไลฟ์หลักอยู่ก็คือ Facebook ครับในเวลาบ่าย 3:33 น.ไปจนถึงตี 3:33 น.ในทุกวันเสาร์และวันจันทร์ครับและหนึ่งช่องทางครับใครมีพระสวยๆอยากขายก็สามารถ add ไลน์ครับ Official ของเรานะ @swk ครับ .amulet ครับฝากติดตามความเป็นมาตรฐานของเพจพระเครื่องสุวรรณกรด้วยนะครับ อีกหนึ่งบุคลากรสำคัญของสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยนะครับเป็นคณะกรรมการนะครับของสมาคมด้วยนะครับแล้วก็เป็นสายตรงของเกจิที่ยอดนิยมของประเทศไทยนั่นคือสาย หลวงปู่ทิมนะฮะวันนี้ก็เดี๋ยวไปรู้จักเขากันว่าเขาเป็นใครนะสวัสดีครับสวัสดีครับให้พี่แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับ ชื่อก๊อตระยองครับผม
ครับ
สายตรงหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ครับ
นะครับนี่ก็ถือว่าเป็นกูรูพระเครื่องนะครับในสายหลวงปู่ทิมด้วยนะวันนี้รายการห้อยไรดีครับพี่ก๊อตอยากจะมาล้วงคอสักนิดนึงว่าวันนี้
โอ้
เซียนสายตรงอย่างพี่ก๊อตที่มีความรู้เรื่องพระเยอะๆเนี่ยนะครับโดยเฉพาะในสายของหลวงปู่ทิมเนี่ยพี่เลือกห้อยพระอะไรครับ
ครับผม ไม่ อันนี้ถ้าไม่เคยให้ใครดูเลยครับอัน
ครับถือว่าเป็นรายการแรก
นี้รายการแรกเลยครับ
ได้รับเกียรติอย่างยิ่งขอบพระคุณมากเลยไปเราดูพระบนคอกันฮะนี่องค์นี้เลย
นี่มาอันนี้ ก็ต้องเป็นขุนแผนนะครับผม
ครับ โอ
บล็อก้แรก
ครับ
หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองครับผม
เป็นบรอนซ์สองหน้านะอันนี้นะ
บอลสองหน้าครับผม
เนื้อ
เนื้อผงพายกุมารครับเป็นเนื้อขาวครับ
เป็นเนื้อขาวของพายกุมารโอ้โหสุดยอดไปเลยครับพี่องค์ถัดไปเลย
ชิ้นถัดไปขาดไม่ก็ต้อง
นี่
อันนี้ก็ไม่ต้องเป็นปิดตา
อ๋อโอเค
ปุ้มปุ้ยครับผม
ปิดตาปุ้มปุ้ย
เน้นทางโชคลาภมหาลาภ
ครับ
ของหลวงปู่ครับจิ๋วแต่แจ๋วครับอันนี้เรียกได้ว่าแบบเล็กพริกขี้หนูเลย
พุทธคุณ พุทธคุณด้านนี้เลย
โชคลาภโดยตรงครับ
โชคลาภโดยตรงครับ
นี่อันนี้ขาดไม่ได้ครับผม
ครับ
เหรียญดวงดีครับ
โอ้โหสุดยอด
องค์พ่อจตุคามรามเทพ
ครับ นี่ สุดยอดเหรียญนะ
ส่วนนี้ สุดยอดเหรียญนะผม
อีกหนึ่งสายของทางหลักเมืองนครนะครับ
อีกอันก็เป็นตะกรุดหลวงพ่อบุญค้ำครับผม
หลวงพ่อบุญค้ำ
ใช่สุพรรณครับอันนี้ท่านลงยันดวงไว้ให้ครับผม
อ๋อสุพรรณ อ๋อบรรจุดวงเป็นเฉพาะบุคคลเลย
เป็นดวงเป็นดวงของผมเลยครับ
อ๋อ
คือจะช่วยแบบว่าค้ำดวงไว้ตลอด
ค้ำดวงอย่างนี้ดวงไม่มีตก
ไม่มีตกครับผม
ครับ โอเคนี่เป็นตะกรุดเฉพาะบุคคลเลยนี้ครับ
เฉพาะบุคคลครับผม
ต่อไปครับมีเส้นอื่นไหมฮะหรือว่ามีเท่านี้
เส้นอื่นนะ ก็ยังมีอีกครับผม
เอายังมีอยู่เอาเลยมา
โอ้โห
ไล่ดูกันครับวันนี้
โอ้โห อันนี้ไม่เคยให้ดูเลยครับเนี่ยเขินมากเลย
โอ้โหสุดยอดโอ้โหนี่ชุดหลักเลยนี่ชุดออกศึกชิ้นแรกเลยครับ
ชิ้นแรกเหรอ อันนี้ก็เป็น30นะผมแว่นใหญ่
โอ้โหนี่สุดยอด
องค์พ่อจตุคามครับผม
ครับครับ
อันนี้ขาดไม่ได้
ครับ ครับ
อีกอันก็เป็น พระชัยฟ้าลั่นหลวงปู่เริ่มปรโม
อ๋อหลวงปู่เริ่มเป็นคู่เลย
เป็นคู่ครับคือ
เป็นรุ่นเดียวกันพระชัยฟ้าลั่นโอ้
เป็นรุ่นเดียวกันครับผม
ครับ
ส่วนอีกอันหนึงเป็นหุ่นพยนต์นะ
เนี่ย
อันนี้
หุ่นพยนต์
เป็นของหลวงพี่มหาวัดเหนือผมเป็นพระหนุ่มอีกองค์หนึ่งที่ผม
อ๋อ
นับถือท่านมาก
อยู่จังหวัดอะไรครับพี่
เพชรบูรณ์ครับ
เพชรบูรณ์เหรอ
เพชรบูรณ์เนี่ย
ผมเพิ่งทราบว่ามีพระสร้างหุ่นพยนต์ด้วย
มีครับผม
โอ้เจ๋วเลยนี่รับเคราะห์แทนนะอันนี้
ก็ดีมาก
ถูกไหมหุ่นพยนต์นี่คือเขาบอกว่าทั้งเรียกทั้งรับเคราะห์ทั้งอะไรได้พุทธคุณด้านไหนพี่ก๊อตพี่ก๊อตอธิบายหน่อย
ดี ใช่ครับ อันนี้ก็โชคลาภครับกับแบบว่าเวลาใครจะมาทำร้ายเราหรือว่า
ครับ ครับ
คิดไม่ดีกับเราเงี้ยบางทีอาจจะแบบมีลางสังหรณ์อะไรเงี้ยครับผมอันนี้เป็นพลายคู่หลวงปู่ทิมครับผม
ครับ ครับ นี่ อ๋อเป็นภัยครู่
แต่พอดีอันนี้ผมซื้อมามันหักครับ
อ๋อครับ
อันนี้เป็นชิ้นแรกเลยที่ผมใช้มา
อ๋อ
อีกองค์ก็ต้องหลวงปู่เอี่ยมปฐมนามครับผม
โอ้โหนี่ฮะ
อันนี้ขาดไม่ได้ครับ
นี่ฮะนี่ฮะสุดยอดนะหลวงปู่เอี่ยมปฐมนา
อันนี้ มาอยู่เมืองนนท์ก็ต้องเป็น ลูกหลาน
เป็นลูกหลานของสายหลวงปู่เอี่ยมเลย
ปู่เอี่ยม ปู่เอี่ยมเลย
นะครับแห่งวัดสะพานสูง ในฐานะกูรูของสายพระเครื่องถ้าเลือกห้อยพระได้องค์เดียวบนคอให้เลือกหนึ่งองค์เท่านั้น
จะไปลบนะ วันนี้จะไปลบ
ออกลบเลย พี่จะเลือกห้อยอะไร
ถ้าให้หยิบไปชิ้นเดียวเว้ย
ชิ้นเดียวเลย
ผมหยิบขุนแผนผงพายกุมารนะ
ขุนแผนผงพายเลย โอ้
อันนี้มัน
มีเหตุผลไหมมีประสบการณ์ไหมครับเพราะประสบการณ์หรือมีเหตุประสบการณ์อะไรทำไมถึง เลือกขุนแผนผงพายกุมารเล่าประสบการณ์แบบจังๆเจ๋งๆให้ฟังหน่อยฮะ
ถ้าให้เลือกขุนแผนก็คืออันเนี้ยผมว่าเขาเป็นแบบเหมือนเมตตา
ครับ ครับ
แค่บางทีเขาแค่เขาเห็นเราเขาก็รักเราเขาก็ไม่ทำร้ายเราแล้วเว้ย
ครับ อ๋อโอเคถือว่าแจ๋วเลยนะ ทีนี้ครับนะผมเชื่อว่าเป็นไฮไลท์ที่ทุกคนอยากรู้แล้ว
อืม
นะว่า พระแต่ละองค์เนี่ยมีมูลค่าเท่าไหร่บ้าง
มูลค่า
ให้พี่ก๊อตช่วย
ไล่ทีละเส้นเหรอถ้านี้ก็ต้อง
ถ้าเป็น
ตามมา
จากเส้นขุนแผนเลยพี่
อันเอง ถ้าคุณแผนอันนี้ก็
ครับ
สภาพนี้ก็ต้องมี1.5 ล้านบวกลบ1.5 ล้านบวกลบ
นะ แน่นอน
1.5 ล้านบวกลบ
1.5 ล้านนี่ถือว่าราคาอัปเดตแล้วด้วยนะโอ้ถ้าเป็นเมื่อก่อนตอนสมัยแรงๆนี่2
อัปเดต ครับ
ล้านบวกลบนะ
โอ้โห มีคนอันนี้เคยมีคนให้2 ล้านแล้ว
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เมื่อก่อนนี่มันต้องมี2 ล้านกว่า
มี
ช่วงแรงๆนี่2 ล้านกว่า
แต่ก็ไม่ได้ปล่อยอะเพราะ
ครับ
อยู่กับเราแล้วมันได้เยอะกว่านั้นเลย
มันเฮงกว่านั้น
มันเฮงกว่านั้น
ใช่เข้าใจ
มันเฮงกว่านั้น
นะครับปิดตาปุ้มปุ้ย
ถ้าเป็น ตาปุ้มปุ้ยครับ ก็ต้องอยู่ที่ว่าแสนกลางๆก็คือ 150,000 ถึง 200,000 บวกลบ
ใช้คำว่า 200,000 บวกลบแล้วกันนะครับ
ใช่ครับแต่นี้พิเศษ2โค้ด
โอ้สองโค้ดด้วยปกติปิดตาปุ้ยปุ้ยจะตอกโค้ดเดียวข้างล่าง
2 โค้ด โค้ดเดียวนี้2 โค้ดแบบ
ตอกที่ก้น
จัง
ไปต่อครับพี่
ๆอีกองค์หนึ่งเหรอ
ครับ
อันนี้ก็มูลค่าประมาณ
ดวงดี
30,000 20,000 30,000 นะเนี่ย 20,000 30,000 อยู่ที่บล็อกเลย
ครับครับ ก็อยู่ที่บล็อกเนาะ อยู่ที่บล็อกอยู่ที่บล็อก
อันนี้
ตะกรุดใช่ไหม
ตะกรุดเหรอ ตะกรุดอันนี้มันเป็นคุณค่าทางจิตใจมากกว่าเลย
กับ ประเมินค่าไม่ได้
ประเมินค่าไม่ได้
โอเคเพราะเป็นตะกรุดเฉพาะบุคคลนะเฉพาะดวงอ่ะไปต่อครับพี่
เฉพาะบุคคล
แว่นใหญ่ใช่ไหม
ไปต่อแล้วแว่นใหญ่อะ
นี่โอ้โหนี่สุดยอดเลย
สภาพนี้ยังมีเท่าไหร่พี่
เนื้อขาวบอนทองถ้าเป็นผมซื้อ
ขอบเต็มเต็ม
ขอบเต็มเต็มสวยฟอร์มเนี้ยถ้าสวยอย่างนี้นะ เป็นผมซื้อเข้าหน้าตาเด้งนะผมให้คำว่า300,000บวกลบเลยกันประมาณนั้นไหมครับพี่ก๊อต
อันนี้ขายเลยได้ไหมพี่เล่นแล้วเล่นแล้วเล่น
<laughs> เดี๋ยวดูเงินบัญชีกัน
อะไร
<laughs> มาเลยมาเลยผมพร้อมสู้
เออ
ไปต่อครับ
ต่อไปครับอันนี้พระชัยฟ้าลั่นก็สวยๆก็ประมาณ
พระชัยครับ
20,000 ถึง 30,000 ครับเปล่าๆ
30,000บวกลบพระเปล่าหุ่นพยนต์ครับ
30,000บวกลบ หุ่นพยนต์เหรอ
ครับ อย่างนี้มูลค่าทางการตลาดอยู่เท่าไหร่พี่
อันนี้ครับอันนี้ถ้าใครมีนี่ผมซื้อเข้า 30,000 ครับสวยๆ ส่งมาได้เลยครับ
30,000 บวกลบเนี่ยรับซื้อเลย
30,000 บวกลบครับคือเป็นรุ่นใหม่ๆนี่แหละครับแต่แบบ
ครับครับเป็นของเจ๋งจริง
ของเจ๋งเลยเขาบอกไม่เชื่ออย่าใช้ครับ
นะ นี่อ๋อผมชอบคำนี้นะไม่เชื่ออย่าใช้
หุ่นพยนต์อันนี้คือหุ่นพยนต์วัดเหนือไม่เชื่ออย่าใช้
โอ้ตามชื่อคอนเซปต์เลยหุ่นพยนต์วัดเหนือไม่เชื่ออย่าใช้นี่โอ้โหแจ๋วมาก
ใช่ครับ เออ แจ๋วแจ๋ว
คอนเซปต์แจ๋วมากเดี๋ยวไว้มีโอกาสจะไปกราบที่วัดครับ
คอนเซ็ปต์แจ๋ว เดี๋ยวเนี่ยผมพาไปเลย
ได้พี่ไปกันต่อครับอีกหนึ่งชิ้นครับนี่
อันนี้ถ้าเป็นพายคู่เหรอถ้าองค์สวยๆก็ต้องมี300,000บวกลบครับ
300,000 บวกลบ
ว่าที่ 300,000บวกลบ
สวยๆมี 300,000 บวกลบนะ
ใช่ครับ
ก็ถือว่าเป็นพระผงพายกุมารสุดยอดอีกหนึ่งพิมพ์นะฮะ
สุดยอดเลย
นี่ฮะแล้วก็อีกหนึ่งองค์ที่ถือว่าเป็นไฮไลท์บนคอเลยนี่
อ๋อ
ปฐมนามนี่
อันนี้สวยๆก็ต้องมี200,000บวกลบเนี่ย
สวยๆนั่นก็คือรูปหล่อหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงรุ่นแรกนะครับชั่วโมงนี้
อันนี้อยู่นนท์ต้องมีครับ
ต้องมีจริงๆนะแล้วก็ท่านมีทั้งพุทธคุณที่ครบรอบด้านจริงๆ
ใช่ครับ
วันนี้ถือว่าโอ้โหครบเลยนะฮะเรียกว่าครบทุกสายเมตตาเหนียวเครื่องรางพระเครื่องนะฮะเนี่ยกับพระเครื่องบนคอของ คุณก๊อตระยองนะฮะอีกหนึ่งบุคลากรสำคัญของวงการพระเมืองไทยในยุคนี้ขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณมาก
ขอบคุณพี่ก๊อตครับ
ครับ